กับสำหรับตัว Poco F เจ็ด นะครับ ในส่วนของอัตรา refresh rate นะครับ สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ โดยเราเข้าไปเซตได้ที่ตั้งค่าหรือว่า setting นะครับ จากนั้นเลือกในส่วนของตัว การแสดงผลและความสว่างนะครับ ตัวนี้นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ อัตรา refresh นะครับ นะครับก็แนะนำให้เลือกกำหนดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ไปเลยนะครับ เพราะว่าการใช้งานก็จะ smooth ลื่นไหลกว่า หกสิบ เฮิรตซ์อยู่แล้วนะครับ ใช้พลังงานเพิ่มขึ้นแต่ว่าเรามองว่าไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นก็เลือกปรับหรือว่าเพื่อนๆจะใช้ค่าแนะนำก็ได้นะครับ แต่แนะนำปรับไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ไว้เลยก็จะดีกว่านะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกแอปที่ให้มีอัตราการ refresh สูงได้ตามที่เราต้องการด้วยนะครับนะครับ บางแอปเราอาจจะไม่ต้องการ แต่บางแอปเราอาจต้องการนะครับ ก็เลือกได้ด้วยนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ ในการใช้งานกำหนดฟิกแต่ละแอปได้นะครับ